เมนูการสร้างเอกสารนะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีการสร้างเอกสารที่เราเคยสร้างแล้ว เราจะมาทำการสร้างเอกสาร อาจจะเลือกปากกานะคะ เราสามารถบันทึกไฟล์ได้นะคะ ไปที่บันทึกหน้านี้ แล้วก็สามารถเลือกชื่อไฟล์ที่เราจะเซฟไฟล์นี้จะถูกเซฟแล้ว การเลือกหน้าเอกสารก็สำเร็จแล้ว ต่อมามาดูที่แหล่งข้อมูล เมนูแหล่งข้อมูลนะคะ